ผมเหมือนคนตายทั้งเป็นไปแล้ว เมื่อก่อนผมเคยทำไม่ดีมา ก็เหมือนเราทำบาปเอาไว้ พอเรากลับมาช่วยเงี้ยก็เหมือนกับว่าเราปลดทุกข์ให้กับตัวเราเอง ได้ช่วยชีวิตเขาให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยก็น่าจะใช้คำว่าวิกฤตได้แล้วนะครับ
ทำทำในชุมชุมชนก่อนก่อนเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นชุมชุมชนผมระบาดเยอะมากครับ เยอะมากเลย ซึ่งตอนนั้นเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยครับ มาเจอพี่คิดกับน้องนนท์ก็เลยถ่ายทอดความรู้มา แล้วก็เอาพวกอุปกรณ์ทุกๆอย่างครับ มาสนับสนุนให้ ทีมอาสาที่บ้านผม ทีมทีมเหยี่ยวนี่คือจะลงพื้นที่ช่วยผู้ป่วยโดยตรงเลยครับ ผู้ป่วยที่ไม่มีที่รักษา ไม่มีโรงพยาบาลรักษาหรือโรงพยาบาลสนามเต็มอะไรเงี้ยครับ คือเราก็จะไปดูช่วยเขาถึงที่บ้านเลยครับ คือเราจะลงพื้นพื้นที่กันอย่างเดียวครับ ไปทุกที่ครับ ทุกทุกที่ที่เขาแจ้งพวกพวกเรามาครับ เราเราจะออกกันทุกทุกคืนครับ ตั้งแต่ สองทุ่มยันบางทียันยันเช้าเลยครับ
ช่วงแรกไม่ทราบเลยก็ทราบแค่ว่าเป็นเป็นคนคนหนึ่งที่มาร่วมงานเราหมายแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็มีแรงบันดาลใจมีพลังในการทำงานสูงไม่มีความรู้สึกว่ามันแย่หรือรังเกียจอะไรเลยนะเพราะทุกอย่างมันข้ามมาหมดแล้วอ่ะเรารู้จักการทำงานรู้จักความตั้งใจช่วยเหลือคนของเขายิ่งรู้สึกว่ายิ่งดีด้วยซ้ำไปที่มีคนอย่างมาวุฒิเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราและได้ทำงานจนมันมีอะไรที่บอกสังคมได้ว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีโอกาส
ผมรู้สึกว่าผมทำอย่างนี้แล้วผมมีความสุขครับ ได้ช่วยชีวิตคนที่แบบไม่มี ใครช่วยเหลือ ซึ่งเขากำลังจะเสียชีวิตเงี้ย คือผมได้ไปช่วยเขาผมได้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขและผมจะ แบบเหมือนกับปลดปลดทุกข์ของตัวเองที่เราเคยทำบาปอะไรมาเงี้ยครับ แข็งแรงเข้มแข็งขึ้นมากเลยครับ คือผมก็ดีใจอยู่อย่างนะครับว่ามีน้องๆกับเพื่อนร่วมงานที่แบบยอมรับข้างในตัวผม มาตลอดโดยที่ไม่เคยคิด ร้ายไม่เคยคิดอะไรเลย มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กับตัวผมมา ผมอยากจะขอทิ้งท้ายเอาไว้อย่างหนึ่งขอให้สังคมให้โอกาสพวกเขาครับได้กลับมาแบบใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับพวกเราได้ครับ อย่าไป ปิดโอกาสเขา ซึ่งเขาปล่อยออกมาแล้วเขาอาจเขาอาจจะทำตัวดีได้ได้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเราปิดโอกาสตรงเนี้ยไม่ยอมรับเขาเขาก็อาจจะกลับไปทำสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาอีกได้ครับ